เนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการสัมสอนแล้วก็เป็นโรคที่ยังไม่มียารักษามันเปรียบเสมือนกับการลงโทษของพระผู้เป็นเจ้าสำหรับมนุษย์ที่ใช้กามารมณ์ที่พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานมาให้นะครับไปในทางที่สัมสอนไม่มีขอบเขต เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อให้มนุษย์เนี่ยปลอดภัย จากการ ถูกทำลาย ด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากความสัมสอนทางเพศ และเพื่อให้มนุษย์นะครับได้บรรลุถึงวัตถุประสงค์ที่พระพุทธเจ้าทรงสร้างมนุษย์มานั่นคือการขยายเผ่าพันธุ์ดำรงรักษาเผ่าพันธุ์พระพุทธเจ้าจึงได้ประทานการแต่งงานมาให้แก่มนุษย์ เพียงเผ่าพันธุ์เดียวเท่านั้นซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเกียรติอันนี้ สัตว์ต่างๆเนี่ยนะครับไม่ได้รับเกียรติในเรื่องของการแต่งงานพอถึงเวลาปั๊บ มันพอใจกันมันก็มาผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบก็จากกันไป นะครับจากกันไปโดยไม่ต้องมีความรับผิดชอบ แต่ว่า มนุษย์เนี่ยนะครับ เราไม่ใช่สัตว์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อจะอยู่ด้วยกันเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงได้ประทานพิธีแต่งงาน ให้แก่มนุษย์เพื่อเป็นเกียรติเกียรติอันนี้เนี่ยนะครับไม่เพียงแต่จะแยกมนุษย์ออกจากสัตว์ เพราะสัตว์ไม่มีการแต่งงานแต่มนุษย์เท่านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์เดียวที่มีการแต่งงานนี่คือเกียรติที่พระเจ้าให้แยกมนุษย์ออกจากสัตว์ไม่เพียงแต่จะแยกมนุษย์ออกจากสัตว์นะครับเกียรติอันนี้เนี่ยยังยกย่อง ยกระดับฐานะของมนุษย์ให้สูงส่งขึ้น นะครับเพราะว่ามนุษย์ได้เริ่มต้นชีวิตครอบครัว นะครับได้เริ่มเป็นผู้ที่วางรากฐานทางสังคมวางรากฐานอารยธรรมเพราะว่า อารยธรรมเนี่ย มันเริ่มต้นจากครอบครัว นะครับมันเริ่มต้นจากครอบครัวสังคมก็เริ่มต้นจากครอบครัวเพราะว่าสังคมประกอบไปด้วยหลายๆครอบครัว เพราะฉะนั้นอิสลามก็ต้องการจะให้ครอบครัวเนี่ยมีความเข้มแข็ง เพราะถ้าหากว่าครอบครัวมีความเข้มแข็งสังคมก็จะมีความเข้มแข็งไปโดยปริยาย แต่ถ้าหากว่าครอบครัวอ่อนแอ นะครับล้มเหลวหรือว่าล่มสลาย สังคมก็จะพังทลายไปโดยปริยาย ทุกวันนี้นะครับประเทศไทยเนี่ย สังคมกำลังจะล่มสลายเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าครอบครัวแตกแยกครอบครัวแตกสลาย สังคมกำลังใกล้จะพังทลายไปทุกทีเพราะว่าผู้คนเนี่ยออกห่างจากศาสนา นะครับ เดี๋ยวนี้นักศึกษา นะครับมีปัญญาแล้ว นะครับมาอยู่หอด้วยกันใช้ชีวิตผัวเมียใช้ชีวิตสามีภรรยาโดยไม่ต้องแต่งงานอยู่หอด้วยกันแบ่งกันคนละครึ่งค่าเช่าห้องเรียนจบเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป ซึ่งจริงๆแล้วพฤติกรรมอย่างนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรไปจากสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับศาสนาจึงนำเสนอวิธีการ แต่งงานให้แก่มนุษย์ได้เริ่มต้นการมีชีวิตครอบครัวอย่างถูกต้องแล้วเวลาจะเริ่มนี่นะครับศาสนาเนี่ยก็ จะบอกเอาไว้ว่าอย่าเข้าใกล้การผิดประเวณีเพราะมันเป็นสิ่งที่น่าละอายแล้วก็เป็นหนทางที่นำไปสู่ความชั่วช้าอันนี้เป็นคำเตือนที่ศาสนาบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าอย่าเข้าใกล้การผิดประเวณีเพราะมันเป็นสิ่งที่น่าละอาย ความละอายเนี่ยอิสลามถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความศรัทธาถ้าหากว่ามนุษย์เนี่ยนะครับไม่มีความละอายก็หมายความว่าเขาไม่มีความศรัทธาและเมื่อเขาไม่มีความละอายนะครับเขาก็สามารถจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะครับแม้กระทั่งสัตว์ก็ยังต้องอาย นะครับเพราะในปัจจุบันนี้เราเห็นนะครับว่า สัตว์เนี่ยมันไม่มีการผสมพันธุ์ระหว่างเพศเดียวกันคือตัวผู้กับตัวผู้แต่ว่ามนุษย์ทำในสิ่งที่ แย่ยิ่งกว่าสัตว์ทำอีก นะครับคือ ผู้ชายกับผู้ชาย มีความสัมพันธ์ทางเพศกันและยังดิ้นรนพยายามทำให้การแต่งงานในหมู่ผู้ชายด้วยกันเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งสัตว์เองยังไม่เคยทำนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่นำไปสู่ความชั่วช้าและก็ทำให้มนุษย์เนี่ยถูกลงโทษในที่สุดเอดส์เป็นการลงโทษอย่างหนึ่งนะครับสำหรับความสัมสอนทางเพศทีนี้เวลาเราจะเลือกคู่ครองเนี่ยนะครับสัตว์เนี่ยยังรู้จักเลือกคู่ครองเพราะฉะนั้นนะครับพระเจ้าก็สอนให้เราเนี่ยนะครับได้รู้จักวิธีการเลือกคู่ครองเพราะการแต่งงานเนี่ยนะครับมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต นะครับรักคนผิดคิดคนกุ้มหัวทีมตูมแดสมอเล นั้นศาสนาก็จะสอนนะครับว่าเวลาจะเลือกคู่ครองเนี่ยให้เลือกอย่างนี้ว่าผู้หญิงเนี่ยถูกแต่งงานด้วยสี่อย่างด้วยกันคือหน้าตาฐานะวงตระกูลและก็ศาสนา นะครับถ้าจะเลือกก็ให้เลือกหญิงที่มีศาสนาก่อน ถ้ามีศาสนาด้วยหน้าตาสวยด้วยอากำไรมหาศาล นะครับยิ่งหน้าตาสวยมีศาสนามีฐานะวงตระกูลดีอ้าวโอ้โหเจ๋ง อย่างนี้ถือว่าเป็นบุญมหาศาลที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเรา เพราะว่าการมีภรรยาดีเนี่ยนะครับถือว่า เป็นบุญอย่างหนึ่งเป็นความจำเริญอย่างหนึ่งในชีวิตแต่คนจะดีได้นะครับ ก็ต่อเมื่อมีศาสนา มีศาสนาไว้ก่อนเนี่ยนะครับมันพูดกันง่ายเพราะคนมีศาสนาเนี่ยเขามีพระเจ้า เขากลัวพระเจ้า ไม่กล้าที่จะทำผิด เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีการนำเอาเรื่องสิ่งชั่วช้าลามกเข้ามาในครอบครัวผู้หญิงมีศาสนานะครับก็ทำให้เราแน่ใจได้ว่าลูกของเราที่คลอดออกมาเนี่ย นะครับจะมีศาสนาไปด้วยเพราะว่าแม่เป็นคนอุ้มครรภ์ คลอดออกมาแล้วแม่ก็หวงลูกดังชีวิตก็แน่นอนนอกจากให้น้ำนมแล้วยังให้ความรักความอบอุ่นถ่ายทอดเรื่องของศาสนาให้ นะครับแล้วถ้าหากมีศาสนาเนี่ยก็จะรู้จักวิธีการเลี้ยงลูกตามหลักศาสนา นะครับเพราะการเลี้ยงลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะครับถ้าหากคนไม่รู้ นะครับ ไม่รู้จักวิธีการเลี้ยงลูกพอลูกโตขึ้นมานะครับลูกก็โง่ไปด้วย การเลี้ยงลูกเนี่ยมันต้อง take care ตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้วเพราะว่าลูกเนี่ยเด็กในครรภ์เนี่ยมันมีความรู้สึกตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้ว แล้วก็ความรู้สึกของแม่เนี่ยนะครับมันถ่ายทอดเป็นกรรมพันธุ์ทางอารมณ์สู่เด็กด้วย ถ้าแม่มีอารมณ์โกรธในระหว่างตั้งครรภ์เด็กก็จะรับพฤติกรรม ของแม่นะครับไปด้วย เพราะฉะนั้นจิตวิทยาสมัยใหม่เขาก็แนะนำนะครับว่าระหว่างตั้งครรภ์ให้ฟังเพลงของโมซาร์ทให้ฟังเพลงของโบเธเฟนจะได้ทำให้แม่จิตใจอารมณ์ดีแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกอารมณ์เหล่านี้ไปให้สู่ลูก แต่ในอิสลามเราไม่ได้สอนเช่นนั้นเราสอนว่าให้แม่ฟังกุรอานสิ วจนะของพระผู้เป็นเจ้าจะได้ซึมผ่านหูผ่านโสตประสาทผ่านทางความรู้สึกอารมณ์ของแม่ไปสู่ลูก นะครับพอลูกคลอดมาแม่ที่มีศาสนาก็จะบอกว่าพ่อ เตือนลูกที่คลอดออกมาด้วยนะด้วยการกล่าวอิกอมะห์ให้ลูกได้ยินพระนามของพระผู้เป็นเจ้าเพราะวิญญาณก่อนที่จะมายังโลกนี้เนี่ยได้สัญญากับพระผู้เป็นเจ้าเอาไว้แล้วว่า พระองค์อัลลอฮ์คือพระผู้บานของพวกเขาและวิญญาณเหล่านั้นจึงถูกส่งมา เมื่อ ตัวอสุจิไปปฏิสนธิในครรภ์ได้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับวิญญาณกับก้อนเลือดผสมกันก็กลายเป็นตัวตนเนื้อหนังมังสามีกระดูกแต่เนื่องจากว่าวิญญาณอยู่ในครรภ์มานานนะครับอาจจะลืมพระผู้เป็นเจ้าไป เพราะฉะนั้นพอคลอดออกมาปั๊บ อิสลามก็ แนะนำให้ว่า ให้กล่าวนามพระผู้เป็นเจ้าด้วยการกล่าวคำอิกอมะห์ เหมือนกับที่ว่าเราเตรียมตัวจะละหมาดเพื่อให้วิญญาณของลูกเราเนี่ยได้ยินแม้ว่าโดยทางร่างกายเด็กที่คลอดมาห้าวันเจ็ดวันแรกหูจะไม่ได้ยินตาจะมองไม่เห็นแต่ว่าวิญญาณของทารกในครรภ์ได้ยินพระนามของพระผู้เป็นเจ้าเตือนละ เห็นไหมครับพอมีศาสนาเนี่ยมันก็มีศิลปะในการเลี้ยงดูลูกติดตามมามันเป็นการฉีดวัคซีนทางด้านจิตวิญญาณให้แก่ลูกของตัวเองเพราะว่าเวลาทารกคลอดออกมาใช่ไหมพ่อแม่ก็จะพาลูกไปโรงพยาบาลฉีดวัคซีนโปลิโอป้องกันคอตรงคอตีบอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นการให้วัคซีนทางด้านร่างกายแต่ว่าชีวิตเนี่ยมีร่างกายแล้วก็มีวิญญาณด้วยเพราะนั้นวิญญาณเนี่ยก็จำเป็นต้องได้รับ วัคซีนเช่นกันนะครับและวัคซีนของวิญญาณก็คือการนึกถึงพระผู้เป็นเจ้าซึ่งจะต้องทำกันตั้งแต่ตอนเกิดแล้วพอเจ็ดขวบปั๊บศาสนาก็กำหนดเลยนะครับว่าจะต้องสอนให้ลูกละหมาดต้องให้ลูกเรียนศาสนาให้อ่านกุรอานได้เพื่อใครครับไม่ใช่เพื่อลูก เพื่อแม่เพื่อพ่อ นะครับเพราะว่าลูกเนี่ยละหมาดได้นะครับเข้าใกล้ชิดพระเจ้าพิสุทธิ์วิญญาณเขาอย่างสะอาดเวลาเขายกมือขอพรร็อบบิฟิดลีวะลิวาลิดายะวัรฮัมฮุมากะมาร็อบบยานีศอกีรอโอ้พระผู้บานขอพระองค์ได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ฉันอภัยโทษให้พ่อแม่ของฉันและโปรดทรงเมตตาแก่ท่านทั้งสองดุจดังที่ท่านทั้งสองเลี้ยงดูข้าพระองค์เมื่อครั้งเยาว์วัยด้วยเถิด คำขอพรสั้นๆชนีพระเจ้ารับจากเด็กน้อยที่ยังวิญญาณยังบริสุทธิ์ยังสะอาดอยู่ พ่อแม่ก็ได้รับผลบุญไปได้รับการอภัยโทษได้รับความเมตตาตามคำวิงวอนของลูกดังนั้นเรื่องนี้เป็นศิลปะเพราะฉะนั้น